สวัสดีค่ะ นางไพภกาผิวดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 40 หมู่ 7 ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 810 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 43 คน โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียนให้มีคุณภาพตามวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดไว้ ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเรียนข้อมูลโรงเรียนโดยสังเขปดังนี้ค่ะ อาคารเรียนหลังที่ 1 เป็นอาคารเทศบาลสร้างให้ใช้เรียนสำหรับนักเรียนชั้นป.2 และนักเรียนชั้นป.6 ลำดับถัดไปจะเป็นอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีสร้างให้ ใช้เรียนสำหรับนักเรียนชั้นป.3 และชั้นป.4 ค่ะ และอาคารเรียนหลังที่ 3 เป็นอาคารบริษัทพานาโซนิกก่อสร้างให้ โดยโรงเรียนใช้เป็นห้องเรียนห้องพิเศษต่างๆ ดังนี้ เป็นห้องสมุด ห้องพยาบาล ร้านค้าสหกรณ์ ห้องวิทยาศาสตร์ และห้องดนตรีไทยค่ะ และมาชมอาคารเรียนหลังสุดท้ายของโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์กันนะคะ อาคารหลังสุดท้ายจะเป็นอาคารเรียนแบบ 105/29 ค่ะ ซึ่งห้องเรียนที่ใช้เรียนก็จะเป็นนักเรียนชั้นป.1 4 ห้องเรียน และเป็นด้านบนจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ทั้ง 3 ห้องเรียนค่ะ โรงเรียนมีโรงอาหารขนาด 500 ที่นั่ง ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนในการรับประทานอาหารค่ะ ลานอเนกประสงค์ โดม ซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆ โรงเรียนมีส้วมสำหรับนักเรียนจำนวน 3 หลัง โดยแยกเป็นนักเรียนชาย 2 หลัง และส้วมนักเรียนหญิง 1 หลัง ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนได้รับงบประมาณจากโครงการโรงเรียนคุณภาพ ในการก่อสร้างอาคารเรียนจำนวน 3 หลังด้วยกัน หลังที่ 1 เป็นอาคารเรียนแบบลอลิง 212 ต้านแผ่นดินไหวใต้ถุนโร่งจำนวน 12 ห้องเรียน ซึ่งหลังจากการก่อสร้างเสร็จสิ้น เชื่อว่านักเรียนจะได้มีที่เรียนอย่างสะดวกสบายและมีความปลอดภัย อาคารเรียนหลังที่ 2 เป็นอาคารเรียนอนุบาลแบบ 3 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนอนุบาลของโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์นั้น มีจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นทุกปี เนื่องจากโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ของการคมนาคมที่สะดวกสบาย จึงเป็นที่นิยมของผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้าเรียนเป็นจำนวนมาก และสุดท้ายเป็นอาคารเรียนอนุบาลแบบ 3 ห้องเรียน ซึ่งจำนวนนักเรียนของโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์นั้น มีนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3 จำนวน 180 คน ในด้านโครงการครูต่างชาติ โรงเรียนได้รับอัตราครูต่างชาติจำนวน 2 อัตรา คือ ครูต่างชาติภาษาจีน และครูต่างชาติภาษาอังกฤษ โดยทำการสอนให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกชั้นได้เรียนอย่างน้อยชั้นละ 1 ชั่วโมง
Do you like? One, two, go! 哪个是海豚？海豚อ่ะโชว์สิโชว์เพื่อน海豚对吗？这个是海豚吗？对吗？ถูกไหม
เงียบหน่อย Be quiet mean เงียบเงียบหน่อย Be careful mean ระมัดระวัง
จากการที่โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ ทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ด้านหลักสูตร ด้านพัฒนาตัวครูเอง การจัดกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนคุณภาพ ให้นักเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ และสู่โรงเรียนคุณภาพในลำดับต่อไปค่ะ